อ่ากลับมาอยู่กับพวกเรานะคะกับ VFascinating Life by New Lancer EX นั่นเองนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะเราก็มีกลุ่มศิลปินนะคะ อีกหนึ่งกลุ่มมาอยู่กับเราแล้ว สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อ่าต้องบอกก่อนนะคะว่าหนึ่งท่านเป็นศิลปินจากคนไทยและอีกหนึ่งท่านเนี่ยก็เป็นมาจากเกาหลีนั่นเองนะคะนั่นก็คือเติร์ดแล้วก็โฮนะคะซึ่งเราวันนี้เรามีล่ามมาด้วยนะคะ
ครับ ใช่ครับผม ครับ ครับผม
นั่นก็คือพี่บีนั่นเองสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จะมาเป็นล่ามให้เรานั่นเองนะคะ ก่อนอื่นต้องถามก่อนเลย
ครับ
เอานี่ก่อนดีกว่า อวยพรให้ Channel V ของเราก่อนดีกว่าวันนี้ครบรอบ
ครับผมก็วันนี้มาก็ครบสิบห้าปีแล้วก็เอ่อเด็กกว่าเติร์ดประมาณปีสองปีเองนะครับผมก็เหมือนโตมาด้วยกันเลยนะครับก็ตั้งแต่ได้ออกอัลบั้มแรกก็เอ่อเปิดที่นี่เป็นที่แรกเหมือนกันก็รู้สึกเหมือนโตมาด้วยกันกับ
สิบห้าปีค่ะ ค่ะ
Channel V นะครับผมไงก็ขออวยพรให้ Channel V นะครับผมเจริญก้าวหน้าในทุกๆปีแล้วก็ขอให้คนดูเพิ่มขึ้นเท่าตัวเท่าตัวเท่าตัวในทุกปีเลยนะครับผมแล้วก็อยู่คู่คนไทยไปจนตราบกาลและนานเถิดเลยนะครับผม
อื
โอ้โหขอบคุณค่ะ
ม อ่า ให้
네.
โฮพูดบ้าง
아, 그 채널 V 십오 주년 정말 축하드리고요. 앞으로도 최고 장수할 수 있는 아시아 최고의 방송이 되기를 정말 바라겠습니다. 축하드립니다.
ค่ะก็ยินดีกับ สิบห้า ครบรอบ สิบห้า ปีของ Channel V นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ไม่ใช่แค่ สิบห้า ปี แต่ว่าอยากให้ Channel V เนี่ยยืนยาวตลอดไปนะคะ
อืมขอบคุณมากนะคะ
ครับผม
หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จักเขาดี ต้องถามเขานิดนึงดีกว่าว่าให้พูดถึงผลงานของเขานิดนึงได้ไหมคะ
네, 예전에 활동에 대해서
아, 어, 과거에 레인과 같이 아이돌 그룹을 같이 했었고요. 그리고 사 년 전에 비 월드 투어 공연을 같이 했었고, 지금은 마이클 잭슨과 블랙 아이드 피스가 같이 작업을 해서 앨범을 내게 됐습니다. 여러분 많이 기대해 주세요.
ค่ะก็เมื่อก่อนนะคะเคยเป็นวงไอดอลนะคะซึ่งคุณเรนก็อยู่ในวงนั้นด้วยนะคะแล้วก็เมื่อสี่ปีที่แล้วนะคะเขาก็เป็นแดนเซอร์ให้กับคุณเรนในเอ่อ
ค่ะ อืม
Rain's World Tour นะคะให้กับสองปีนะคะแล้วก็ช่วงนี้นะคะก็กำลังเตรียมอัลบั้มของตัวคุณโฮเองนะคะซึ่งเอ่อคนที่เป็นโปรดิวเซอร์ค่ะเป็นโปรดิวเซอร์ให้ไมเคิลแจ็คสันแล้วก็
ค่ะ
Black Eyed Peas ด้วยนะคะ
อ๋อ
ครับผม
สองคนนี้มีอะไรอยากถามเปล่า
ครับ
ถามก่อนเลยดีกว่าค่ะว่าสเปคสาวๆเป็นยังไงเพราะว่าแฟนคลับดูอยู่ต้องอยากรู้แน่ๆเลย
แบบชอบสาวไทยหรือเปล่าแล้วก็
อืม
네.
พี่เติร์ดด้วย
네, 이상형이 어떻게 되시는 지.
이 상형은 어, 제가 이번에 태국에 온 지 한 일주일 됐는데요. 태국 여자분들이 너무 눈빛이 예쁘셔서 이상
네
ค่ะ
형이 한국 여자에서 바뀌었어요.
ค่ะก็คือพอดีคุณโฮมาถึงเมืองไทยอาอาทิตย์หนึ่งแล้วนะคะแล้วก็คือเขาบอกว่าผู้หญิงไทยเนี่ยสวยมากเลยนะคะเขาบอกว่าตาของคนไทยสวยมาก
ค่ะ ดูได้จากวีเจของเรานะคะ
เขาเลย 이쪽 분들 보시면 아시는데 되게 예쁘시잖아요. เขาก็เลยบอกว่าสเปคเขาเนี่ยเปลี่ยนจากสาวเกาหลีเป็นสาวไทยอะค่ะ
ค่ะ อ่า มี target ให้เช็คฮึมเลยค่ะ อยู่ที่เมืองไทยนะคะ
เลยจริง
ครับผมแล้วก็มีวันที่วันพฤหัสนี้ครับผมก็ค่ายของเติร์ดค่ายคังมิวสิกจะมีงานครบรอบสามปีครับผมแล้วก็จะมีมินิคอนเสิร์ตของเติร์ดเป็นครั้งแรกแล้วก็ทางค่าย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอช เอส Intermedia นี่ก็ให้คุณโฮนี่ก็มาเป็นแข รับเชิญในงานเติร์ดร่วมเล่นคอนเสิร์ตด้วยกันครับผมก็
อืมกำลังจะถามเลยว่าสำหรับคุณโฮกับเติร์ดเนี่ยมารวมกันได้ยังไงคะ
ครับผม อ๋อครับผมก็คือตอนเติร์ดไปฝึกเต้นที่เกาหลีเนี่ยก็คือมีทางค่ายของคุณโฮเนี่ยเขามาสนใจเติร์ดบอกว่าเด็กไทยเหรอมาฝึกเต้นอะไรอย่างนี้ก็เลยแบบสนใจอยากจะร่วมงานด้วยแต่พอดีตอนนั้นผลงานของเติร์ดทำอัลบั้มเสร็จไปแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ
นี่ก็เลยไม่ทันเขาก็เลยแบบว่าเอองั้นจะมีคอนเสิร์ตหรือเปล่าเดี๋ยวจะให้โฮมาร่วมในคอนเสิร์ตด้วยอะไรอย่างนี้เขาก็เลยมาร่วมแสดงความยินดีแล้วก็เออเชิญชวนให้ไปดูคอนเสิร์ตเขาแล้วก็เติร์ดครับผมก็จะ
음.
และ
มีโชว์ด้วยกันในคอนเสิร์ตนี้ครับ
แล้วอัลบั้มของเติร์ดอัลบั้มนี้ชื่อว่าอะไรคะ
ชื่ออัลบั้ม Third Step Up ครับผม
อื
The Step Up
ม
ก็ตอนนี้ปล่อยออกมาแล้วสามซิงเกิลครับผมมีเพลง
ค่ะ
Sweet Vampire เหตุผลที่รักแล้วก็เพลงใหม่ล่าสุดตอนนี้ชื่อเพลง All Night ครับผม
อ่าก็ติดตามผลงานของเติร์ดได้นั่นเองนะคะทาง Channel V Thailand ของเรานั่นเอง
ครับผม ได้เลยครับผม
แล้วก็ของคุณโฮมีอัลบั้มออกแล้วด้วยหรือยังคะ
네, 아직 앨범은 안 나오셨죠?
네, 구월 초에 한국에서 발매할 예정이고 태국이나 일본, 싱가포르에도 구월 말부터 시월 달에 쇼케이스 할 예정입니다. 많이 기대해 주세요.
ค่ะก็อัลบั้มของคุณโฮนะคะจะเอ่อเปิดขายเอ่อต้นเดือนกันยานะคะแล้วก็เอ่อตั้งแต่เอ่อปลายเดือนกันยาค่ะเดี๋ยวเขาจะมี showcase ที่ญี่ปุ่นแล้วก็สิงคโปร์ด้วยนะคะก็อย่าเอ่อทุกคนอยากให้ทุกๆคนเนี่ยติดตามผลงานของคุณโฮด้วยค่ะ
ค่ะ อยากได้นางเอก
ครับผม
เอ็ม วี หน้าตาเกาหลีนิดๆอย่างนี้ได้นะคะ
혹시 아직 뮤 직비디 오에 여주 인공 필요하시면
เรามีวีเจพร้อมให้เลือก
ครับผม
은 늘 연락하시 래요.
어, 서비스로
อย่างนี้ตรงสเปคหรือเปล่า
아, 어 떠세요?
นะอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
예쁘 시 죠?
어, 너무 예쁘 시 고
이 상형 에 가까운가요?
어, 두 분 다 정말 사귀고 싶고 <laughs> 기회가 된다면 음.
เขาบอกว่า เข้ากับสเปคของคุณโฮเลย
เน่ เอาเลยเบล
เฮโยเลย
เบลพี่
ไม่ใช่
อ่ะ
ครับผมถ้าใครอยากติดตามผลงานเพลงของคุณโฮก็วันพฤหัสนี้ที่ยี่สิบห้าก็ไปติดตามกันได้ที่คอนเสิร์ตเตอร์นะผมไงก็เรียน
อาริกาโตค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เชิญที่พี่ Channel V นะผมก็ไปร่วมงานกันได้นะครับผม
อ่าติดตามได้นะคะทั้ง
ได้ค่ะ
ครับผม
ของคุณโฮแล้วก็ของเติร์ดนั่นเองนะ
ครับผม
ใช่ค่ะ
คะกับอัลบั้มทั้งหมดของเขานั่นเองสุดท้ายแล้วอวยพรให้ Channel V อีกนิดนึงแล้วกันค่ะ
ครับ ผม
ใช่
สำหรับครั้งนี้แล้วสิบห้าปีแล้วก็ไหนๆก็ได้มาร่วมอวยพรครั้งแรกด้วย
อืม ครับผม
ค่ะ
ก็ยังไงก็ขอให้ทุกคนทุกทีมงานใน Channel V เลยนะครับผมก็ขอให้มีความสุขภาพแข็งแรงแล้วก็รวยขึ้นทุกปีทุกปีนะครับผมที่สำคัญ
โอ้โห
<laughs> ไงก็ขอให้มีความสุขมากๆครับในปีนี้ขอบคุณครับ
ค่
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
ะ
ะ
อ่าเอาละค่ะแล้วตอนนี้นะคะเดี๋ยวคิวหน้าเรามาติดตามกันต่อนะคะเดี๋ยว วี เจ ลูกเกดรออยู่นั่นเองนะคะตอนนี้เราไปฟังเพลงนี้กันดีกว่านะคะ Like It's Your Birthday นะคะของหนุ่มๆ
อืม
Good Charlotte ค่ะ
Universe, I hypnotize you with every line. I need.